สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์เข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2564 สอบเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2564 คำถามข้อที่ 9 กำหนดให้วงกลมแต่ละวง มีรัศมีเท่ากันเท่ากับ 7 เซนติเมตรดังรูป ก็หมายถึงว่าสัมผัสกันที่จุดนี้นะ ทั้ง 4 วงเลยจุดศูนย์กลางที่นี่จุดศูนย์กลางที่นี่จุดศูนย์กลางที่นี่ รูปนี้ก็จุดศูนย์กลางตรงนี้ ตัดกันนะเกิดลักษณะนะมีพื้นที่แรงเงา 4 ชิ้น จงหาพื้นที่แรงเงาหมายถึงพื้นที่แรงเงาทั้ง 4 ที่นี้รวมกันนะกำหนดให้พายนะมีค่าเป็น 22 ส่วน 7 ตัวเลือกที่ 1 พื้นที่เท่ากับ 154 ตารางเซนติเมตรตัวเลือกที่ 2 145 ตัวเลือกที่ 3 121 ตัวเลือกที่ 4 112 จากจุดนี้นะลากมาผ่านจุดศูนย์กลางลากมาที่นี่นะนี่ลากเส้นผ่านศูนย์กลางนะเส้นผ่านศูนย์กลางนี่เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่แรงเงาก็มองเป็นสีเขียวนะโดยลักษณะสมมาตรนะถ้าเราลากเส้นตัวนี้เนี่ยนะก็จะแบ่งบริเวณชิ้นนี้นะกับบริเวณชิ้นนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่สีเขียวรวมกันนั้นนะมีค่าเป็น 8 เท่าของพื้นที่สีเหลือง เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่สีเหลืองกัน O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลมรัศมี 7 นะ OB 7 เซนติเมตร OA 7 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนะ1ใน 4 ของวงกลมก็คือพื้นที่ O A แล้วก็ส่วนโค้ง B นี่นะ1ส่วน4พาย r กำลัง 2 r เป็น 7 ลบทิ้งด้วยนะพื้นที่สามเหลี่ยมสีฟ้า7เซนติเมตร7เซนติเมตรพื้นที่สามเหลี่ยมสีฟ้าก็1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะเพราะฉะนั้นพื้นที่สีเหลืองก็คือ1ใน 4 ของวงกลมรัศมี 7 ลบทิ้งด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมสีฟ้า แทนค่าและนะพาย22ส่วน7คำนวณแล้วได้ 14 พื้นที่แรงเงาสีเขียวนะรวมกันแล้วเป็น 8 เท่าของพื้นที่สีเหลือง นะ8คูณ14 ก็ได้ 112 ตารางเซนติเมตร คำตอบคือตัวเลือก 4 พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ